สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมเออครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีเรื่องจะสารภาพครับ คือจริงๆนะครับ วันนี้ผมก็จะถ่าย Add-on Story ที่แบบวิวดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับผมอ่าและอีกเรื่องนี้ผมก็จะบอกก็คือผมจะขอบคุณมากๆครับสำหรับสิบ sub แต่ตอนนี้มัน <laughs> มันเกินมาแล้วครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆจากใจเลยครับจริงๆผมจะมาแบบฉลองสิบ sub นี่มันแบบเลยมายี่สิบกว่า sub เป็นสามสิบห้า sub แล้วนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม อ่า เรามาคุยกันต่อเรื่อง Add-on Story นะครับผมจริงๆวันนี้ผมจะถ่ายนะครับ แต่เกิดปัญหาเรื่องหนึ่งครับ มันแก้แล้วผมก็แก้ไม่หายจริงๆนะครับ และเป็นเรื่องเศร้ามากๆเลยครับ บอกเลยว่าโคตร sad นะครับ โคตร sad นะครับ มันเป็นเรื่องอะไรไปดูกันครับ นี่ครับท่านผู้ชม มันเป็นเรื่องที่โคตรเศร้าเลยครับ ผมจะเปิดดูนะ อันนี้ผมปิดไว้ ดู ดู <laughs> มันเป็นอะไรน้ำ add-on นะครับ แล้วมันลบไม่ออกอะครับท่านผู้ชม ผมจะแบบอัด add-on Story ตัวมีอันนี้มาขวางมันมันไม่ได้ครับท่านผู้ชมขอโทษด้วยนะครับขอโทษจริงๆนะครับผม คือแบบมันมันไม่ได้ครับท่านผู้ชมมันมันอัดไม่ได้โดยมีแอดไอลายน้ำนี่มาขวางครับ อืม เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีทางแก้ของผมก็คือ ลบแบบนี้ทิ้งนะครับ ใช่ครับ ผมไม่พูดเล่น ลบจริงครับ เพราะว่ามันผมแก้แล้วมันแก้ไม่ไม่ไม่หายครับผมนะครับ แล้วก็ต้องไปสร้าง map ที่ทำ add-on Story กันใหม่ก็คือผมรักแบบนี้มากนะครับถึงมันจะ <laughs> มันจะออกแค่สองคลิปอะครับ แต่คลิปสองคลิปนั้นก็เป็นคลิปที่ยอดวิวเยอะมากๆเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ผมถ่ายไม่ได้แล้วผมจะมาทำอะไรล่ะ ก็มาทำตามสัญญาท่านผู้ชมไงครับผม สัญญานั้นก็คือว่าผมจะมาสอนลง add-on ในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ก็คือสอนลง add-on คือซึ่งท่านผู้ชมไปดูคลิปคนอื่นก็คงมันจะแบบหลายปีแล้วใช่ไหมครับก็อาจจะการการลง add-on มันจะไม่เหมือนในปีนี้ คือในปีนี้นะเวอร์ชันล่าสุดของตอนนี้นะครับเวอร์ชันแท้นะคือแบบลงง่ายมากๆเลยครับ add-on เป็น add-on ที่ลงง่ายที่สุดกว่าภาคเก่าๆเลยนะครับผมถ้าเป็นการเสียเวลาครับผมจะพาไปลง add-on กันเลย ไปเลยครับผมผมจะสอนให้เองโอเคครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนอยากได้ add-on จากคลิปผมนะครับผมก็บอกแล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ทุกคลิปนะครับ ผมจะยกตัวอย่างคลิปนี้เป็นเอ่อเอาเป็นสองคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็น Crazy ครับกับไอ้นี่ครับ Siren Head เอาไป Siren Head ก่อนแล้วกันนะ Siren Head ที่บอกเลยลงง่ายมากๆเลยนะครับไอ้ Crazy ครับก็ลงง่ายเนาะนี่นะครับก็อยู่ใต้ล่างลิงก์ description กดตรงนี้นะครับผมกดตรงนี้ปุ๊บอืมเห็นไหมมันก็จะมาตรงนี้นะครับผมนี่ลิงก์ add-on ผมเขียนภาษาไทยให้ด้วยนะกดเข้าไปปึ๊บมันก็จะโผล่เว็บประจำของผมนะครับผมเป็นเว็บที่ผมใช้โหลด add-on ประจำเลยนะครับเว็บนี้เองนะครับผมโอเคนี่ก็เป็นไอ Siren Head นะครับผมอาจจะมีเวอร์ชันใหม่กว่านี้แล้วก็ได้นะ วี สาม V อะไรแต่ที่ผมรีวิวก็คือ วี สอง นั่นเองโอเค โอเคครับเพื่อนๆเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นเป็นลิงก์ add-on นั่นเอง เพื่อนๆอย่าเอาไฟล์ zip นะ เอาอันบนนะ เอา add-on ไฟล์นะครับผม เอ็ม ซี พี อี เนี่ย add-on เนี่ยอันนี้นะครับผมที่ผมกดค้างนะนี่นี่อันนี้อันนี้โอเคนะอันนี้นะ เพื่อนกดไปอันแรกครับผม คือ zip มันก็จะยากนะครับ แต่นี้ง่ายง่ายมากๆง่ายกว่า zip อีก เพื่อนกดมาแล้วก็กดไอสีฟ้านะครับผม ก็จะเข้ามาในรูไอแอปพึ่งนี้ครับไอเว็บพึ่งนี้ต้องต้องกดข้ามนะ คือมันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนสองแบบคือ โหลดในเว็บกับโหลดในแอปนะ แอปน่าจะง่ายกว่านี้มั้ง ผมปกติผมใช้เว็บอะ โอเคก็มันจะขึ้นอนุมัตินะบางเครื่อง อ่า นี่ก็เข้ามาตรงนี้แล้วครับ กดตรงนี้ครับผมสีฟ้านี่ตรงนี้ โอเค แค่นี้นะครับเพื่อนๆก็กดดาวน์โหลดตรงเขียวๆนี้ได้เลยนะครับผม โอเคกดตรงนี้ กดนี้ไปกดตรงนี้ โอเค นี่นะครับมันก็ขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้มาแล้วครับผม กดไปที่รายละเอียดเลยนะครับผม โอเค เพื่อนๆกดเข้าไปเลยครับ กดไปตรงนี้เลย นี่มันจะเข้ารูป Minecraft แล้วนะครับผม มันก็จะลงแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องไปใส่ฟงใส่ไฟนะครับ นี่คือการลงในปี สองพันยี่สิบ นะครับผม นี่นะครับ โอเค ก็นี่นะครับ ก็ลองนี้มันโหลดเสร็จก่อนนะ โอเค มันก็โหลดเสร็จแล้ว เราต้องไปใส่ใน map ด้วยนะ หรือจะใส่ในเกมได้ผมแนะนำไปใส่ใน map ดีกว่านะ โอเค อันนี้เป็น add-on story ของผม <laughs> map ที่จะต้องลบนะครับ โอเค แล้วให้ก็ท่านผู้ชมกดมาตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้สองอันนี้นะครับ กดมานี้ครับผม นี่เป็น <laughs> add-on ที่ผมลบไปแล้ว texture pack อะไรพวกนี้เยอะแยะ โอเค เห็นปะ Siren Head วี สอง ครับ โอเค กดเข้าไปเลยครับ โอเค มันก็จะเข้ามาแล้วนะครับผม ต่อไปลงอีกอันนึง ต้องลงสองอันด้วยนะ โอเค ชึบ อ่ะแค่นี้ก็ได้แล้วครับผม เดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยเนาะ กดเล่นเกมไปแหละ สิครับท่านผู้ชม ผมลง Siren Head ทับแล้วมันยังไม่หายกับไอ้ลายน้ำเนี่ย โอ้โหโคตร sad เลย ลายน้ำเดียวหนึ่งกับต้องลบ map นี้ทิ้งเลยนะ โอเคครับผม เราไป spawn Siren Head กันเลย คือจริงๆไอ้ Siren Head ที่ผมเจอ มันมันเกิดขึ้นเองได้นะ มันสามารถเกิดขึ้นเองได้ แต่เราจะ spawn ให้ดู คือว่ามันเข้าแล้วจริงๆ กดมาตรงรูปไข่ครับผม ไหนเวอร์นี่ไง Siren Head นี่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเอาออกหมู่บ้านก่อน พึบ มาแล้ว นะครับผม บอกเลยว่าน่ากลัวมากๆนะครับผม มีเสียงเดินด้วยนะครับผม บอกเลยโคตรน่ากลัวนะเงียบไปแล้วมันไปถล่มหมู่บ้านผมแล้ว <laughs> สุดยอดเลยนะครับผม โอเค โอ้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  my god พอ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 บ้านหมู่บ้านผมพังหมด พอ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  ซับเคซี่ครับครับก็กดมาที่คลิปเหมือนเดิมเลยนะครับผม อ่ากดตรงนี้นะครับผม add-on ผมรองรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่ หมดเลยนะ โอเค เคซี่ครับนี่ง่ายมากเลยครับ ไม่ต้องเข้าไปเลยเลย มีให้พร้อมเลยนะครับผมกดมาปุ๊บโหลดได้เลยทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือน Siren Head เลย แค่แหละ ทุกคนก็จะได้เล่น Crazy Craft กันแล้วนะครับผม ใส่ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค ต่อไปเราไปโหลดในแอปกันเลย แอปนะครับผมก็ใช้ไอตัวเว็บเดียวกับ Siren Head นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ทั้งเว็บทั้งแอปไว้ <laughs> ไว้ให้นะครับผม โอเค โอเคครับ นี่ก็เป็นพวกแอปนะครับ แอปก็จะเหมือนเว็บเป๊ะๆเลยนะ ผมดูดูจากเว็บแล้วก็ดูจากแอปแล้วมันก็ อัปเดตเท่ากันเลยนะครับผม นี่เพียบเลย add-on ไม่ได้มีแค่ add-on นะ มันมี texture pack มี mod มี skin pack คือมันเยอะมากๆเลยแอปเดียวจบเลยนะครับผม มี map ด้วยนะ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมันกดตรงสามขีดนะเห็นปะ เนี่ยเห็นปะเพียบเลย มี mod มี seed มี map มี texture pack มี skin pack นะครับผม คือเยอะมากๆอ่ะ สุดๆนะครับ เพียบเลย โอเค เพื่อนๆใน add-on ที่ถูกใจแล้วก็กดไปผมจะเอา T-Rex แล้วกัน <laughs> นี่นี่ลืมบอกเพื่อนๆนะครับ อันนี้คือเวอร์ชันที่รองรับจะเป็นสีเขียวนะครับ นี่เวอร์ชันที่รองรับคือ หนึ่งจุดสิบสี่ กับ หนึ่งจุดสิบห้า beta นะครับผม ผมเล่นเวอร์ชันเต็มเนาะ มันไม่ค่อย lag เท่า beta beta มันโคตร lag ผมจะเอา T-Rex นะครับผม ดาวน์โหลดไปเลย ผมว่าในแอปมันง่ายกว่าเว็บมากๆเลยนะ เว็บมันมันหลายขั้นตอนอะแอปง่ายกว่าเยอะ ครับผมก็กดตัวนี้ครับปึ๊บ แอบท่านผู้ชมกดมาที่ Minecraft นะครับ โอเคครับ มันก็เหมือนเดิมเลย ก็จะเข้าโหลดเหมือนเดิม เหมือนเดิมกับ Siren Head เหมือนเดิมเลย นี่มาแล้ว T-Rex โอเค ผมจะเปลี่ยน <laughs> ไอ้ Siren Head ออกก่อน <laughs> มันจะลงหมู่บ้านผมแล้ว เอา T-Rex เข้ามาแทน เอา T-Rex เข้ามาแทน โอเคครับ ก็เอาเซวิธีออกก็มาดูตรงนี้ได้เนาะ วิธีออกก็ปุ๊บ เอามันออกไป แล้วก็มันออกไป ใส่ทีละอันนะครับ ใส่อันไหนก่อนก็ได้นะครับ ไม่มีผลเนาะ โอเค แล้วก็บวกเข้าไปครับ นี่เป็น add-on ที่ผมลบนะ โอเค ใส่น้อง T-Rex เข้าไป <laughs> ผมชอบปกว่ะ <laughs> น่ารักดี โอเค ใส่น้อง T-Rex เข้าไปครับ นี่ อันนี้ก็ นี่ก็ใส่เรียบร้อยนะ อันนี้เหมือนมันจะใส่ auto ปะเออ มันใส่ให้เลยแฮะ เออ ใช่ปะมันใส่ให้เลยปะเออ เออ ใช่ไหมเนี่ย เออ ใส่ให้แล้วอะ โอเคครับ แล้วก็ไปเข้าเกมกันเลย โอเคครับ ไอ้ Siren Head มันก็จะมีไข่อยู่นะ โอเค เรามาหาเจ้า T-Rex กันเลย ไหนว่า T-Rex นี่ปะ ใช่ไหมเนี่ย มันอันสุดท้ายอะ ใช่ทีเล็กไม่เอ่ย เอ๊ใช่ครับผมเป็นไง add-on เข้าแล้ว อันนี้เจ๋งเจ๋งมีเสียงเดินด้วย add-on หนึ่งนี้ก็ทำละเอียดมากเลยนะ ทีเล็กทีเล็กกินอะไรผมลองปรับเป็น survival ดิ <laughs> มันจะตีผมไหม ไม่ตีแล้วใช่ไหมทีเล็กเออเขาไม่ตีผมเลยนะครับ แต่ผมยิงเขาอะเออยิงไม่ได้ดีกว่า ขอสกิดหน่อยนะปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ทีเล็กไม่ตีอ่ะ โอ้โห ทีเล็กใจดีมากเลย โอเคครับ น้องก็ <laughs> หันหน้าด้วยนะ น่ารักมาก น่ารักมาก <laughs> บิดคอไปมานะครับผม โอเค หมู่บ้านผมเละแล้ว ทั้ง Siren Head ทั้งไดโนเสาร์ บุกหมู่บ้าน โอเค นี่ก็เป็นวาร์ปของไอ ไอเว็บนะครับ คือเว็บกับแอปมันเป็นอันเดียวกันอ่ะ เห็นดูรูปก็รู้แล้ว ดูโลโก้รู้แล้ว อ่ะ ก็มีให้เลือกเหมือนกันเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเว็บนะสำหรับคนที่แบบงกพื้นที่ก็ใช้อันนี้ได้นะ เช่นเช่นผมก็ใช้เว็บแทนแอปไปแหละ แต่ส่วนตัวผมว่าแอปลงง่ายกว่ามากๆเลยนะ เว็บเว็บมันลง มันไม่ มันไม่ง่ายอ่ะเออ แต่มันก็มีขั้นตอนกว่าแอปนะครับผม โอเค ผมให้วาร์ปไว้นะครับผมวาร์ปแอปนะครับ เอ้ยวาร์ปเว็บนะครับ โทษโทษโทษ โอเคครับท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เป้าหมายต่อไปของผมก็คือ หนึ่งร้อย subscribe นั่นเองนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับสามสิบ sub นะครับผม แต่มันก็เลยแล้วแหละ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะครับผม โอเค ก็คงหายข้องใจแล้วนะวิธีการลง add-on นะครับผมก็สอนไปแล้วนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวไปตัดต่อก่อน บ๊ายบาย